ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย
รู้เรื่อง
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิง
ท่านผู้ชมฮะในมือของมดดำไม่เคยเห็นกุมารทองเป็นอย่างนี้ปุ๊กโกะเคยเห็นไหม
เขาเรียกว่ากุมารพลายค่ะเป็นสายดำเลยอันนี้ที่รู้มาเหมือนเลี้ยงผี
คุณกำลังจะบอกว่าคุณอ้วนรีเทิร์นเนี่ยรวยมาจากนี่
ใช่กุมารพลายที่เขาเรียกว่าน่าจะเป็นสายดำโดยตรงนั่นเขาเรียกว่าเลี้ยงผีนั่นเองแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แล้วก็รับฮะขอบอกจากทำมาแล้วหลายอาชีพ ทั้งล้างจานในร้านอาหารช่างแต่งหน้านายแบบเคยถ่ายโฆษณาแต่ครั้งหนึ่งชีวิตของเขา
ค่ะ ใช่
เคยขายตัวเลยนะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
กว่าจะมามีเงินตรงนี้คุณเห็นไหมไอ้ตรงแถวๆที่คอนโดที่คุณไปซื้อ
ใกล้ๆเลยป้ายขึ้นใหญ่เลยตึกประมาณ สี่ห้า ชั้น
ตึกรีเทิร์น
ตึกรีเทิร์น
ใครจะไปคิดวันนี้รวยเป็นไม่รู้กี่ร้อยล้านขอต้อนรับคุณอ้วนรีเทิร์นครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
เชิญเลยค่ะคุณ
ขอบคุณ
ะ
คุณแม่อ้วนรีเทิร์น
รายการนี้เปิดมา เจ็ดแปด ปีโอ้โหใส่เพชรมาอย่างกับลิเก
นี่คุณแม่เอาจริงๆคนอยากรู้
ใส่เพชรใหญ่ๆ
เออ
ของจริงหรือเปล่า
เอาเครื่องมาจี้สิคะ
เออ
เชิญนั่ง
เชิญนั่งค่ะคุณแม่ขา
พี่อ้วนจริงๆแล้วพี่อ้วนวันนี้เพิ่งรู้ว่าพี่อ้วนเป็นอีกหนึ่งคนเนี่ยที่เล่นของหนักขนาดนี้
โอ้โหเล่นเยอะ คือเล่นเยอะนี่หมายความว่าเราเป็นคนโบราณใช่ไหมไอความเป็นคนโบราณ
พี่อ้วนอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้ เอาความจริง
อยากรู้อยากรู้
เกือบเกือบหกสิบ
ๆฮะ
ใกล้ๆแล้ว ใช่
พี่อ้วน
ประมาณห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าอะไร
พี่อ้วนรู้ไหมทุกคนคิดว่าพี่อ้วนเนี่ยแก่กว่าหนูไม่เกิน หกเจ็ด ปี
เออ
แต่ความจริงมะดำเพิ่งสามสิบหกอ้วนรีเทิร์นจะหกสิบจะแซยิตอ่ะ
ใช่ ก็ทุกคนในวงการเรียกแม่หมดแล้ว
เออคุณแม่คุณแม่อย่างงี้
คุณแม่หมดแล้ว
พี่จ๋าเดี๋ยวก่อนพี่ก็บอกเมื่อก่อนชีวิตพี่ก็เป็นคนยากจนคนหนึ่ง
ก็เป็นก็เป็นอ่าเป็นเป็นคนกระเทยต่างจังหวัดก็เป็นคนยากจนนั่นแหละนะคะแล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มาอยู่แล้วล่ะ
ตั้งแต่จนจน
ตั้งแต่จนๆเพราะว่าคนคนต่างจังหวัดเนี่ยไอ้เรื่องพูดผีปีศาจเรื่องเข้าทรงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์อะไรสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้มันอยู่คู่คนไทยมาตลอดอยู่แล้วแล้วตอนนี้บังเอิญว่าพวกเธอเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคือฉันน่ะมันอยู่กับตรงนั้นมาไง
พี่ก็เลยอยู่มา
อืม ก็อยู่มาก็อยู่กับตรงนี้มา
ชีวิตไม่เคยคิดว่าตัวเองจะรวย
เออไม่เคยคิดหรอกไม่เคยคิดเพราะว่าเห็นไหมว่าสักเต็มตัวเป็นยากุซ่าเต็มตัว
ก็ใช่ไงแล้วมันเริ่มต้นที่จะแบบว่าเข้ามาสู่วงการได้ยังไงอยู่ๆสักเต็มตัวขนาดเนี้ย
เคยขายตัวเหรอพี่
เคยเคยไปนอนกับคนแล้วได้ตังค์ไง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาจะเรียกว่าอะไรก็ช่างฉันไม่มีตังค์กินนะทำไมเธอไม่ได้ให้ฉันมดดำไม่เจอกันก่อนดิมาก่อนเนี่ย
ณตอนนั้นใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าเจอกับพวกเธอ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
สิบ สิบสองสิบสาม
สิบสอง สิบสามพี่เป็นคนขายตัว
เคย เคยช่วยระยะสั้นๆ
เขาแต่ว่าณตอนนั้นมันถือว่ามันเป็นเรื่องที่จำเป็นถูกไหม
มันจำเป็นมันไม่มีตังกินแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรทีนี้มันเหมือนกับแบบว่าพอไปเหมือนก็อ่าไปไปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยไปกับผู้ชายคนนี้แล้วพออะไรเสร็จปุ๊บเขาให้ตังเราด้วยไง เออมันใครจะเรียกว่าขายตัวก็ช่างเถอะเขาฉันไม่มีกินพ่อแม่จะไม่มีกินน่ะ
อ๋อ
นั่นแหละคือจุดที่พี่บอกว่าฉันจะไม่ยอมจน
ไม่จนแล้วไม่ยอมจนแน่นอน
พี่พูดกับตัวเองเลยเพราะมันเจ็บ
พูดพูดกับตัวเองตลอดว่าไม่ยอมจนเพราะว่าการที่เราไปทำแบบนั้นบางทีเราก็กลัวว่าลูกหลานเราใช่ไหมมันจะลำบากเหมือนเราใช่ไหมล่ะเพราะว่าลูกหลานเป็นผู้หญิงเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเราไม่ได้เรียนหนังสือเราก็ต้องทำยังไงให้ลูกหลานได้เรียนเรียนสูงๆมันจะได้ไม่ต้องคิดแบบว่าคิดน้อยเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ณวันนั้น
ก็ต้องทำทุกอย่างที่ได้เงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ลูกหลานไง
จุด พี่อ้วนพี่อ้วนคุณจะบอกว่าการเล่นไสยศาสตร์ของพี่เนี่ย
อืม
ทำให้พี่มีเงินเป็นหลายร้อยล้าน
มันมันเป็นมันเป็นความรู้สึกเป็นที่พึ่งทางใจเพราะว่าฉันจะไปฉันจะไปฉันจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครอ่ะบางทีมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ค่ะ
เนี่ยไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับที่มันอยู่ติดตัวกับเรามาตั้งแต่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมล่ะมันมันมันก็คือที่พึ่งทางใจเออไปกราบไปตรงนี้ไปไหว้ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเออมันสบายใจเอ๊ะเราก็ขยันหมั่นเพียรด้วยมันมันก็ได้มาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้ไม่กลัวเหรอคะเขาบอกว่าเนี่ยคุณแม่เลี้ยงผีเนี่ย
อืมมันจะเข้าตัว
ไม่กลัว
เออ
ไม่กลัวเพราะฉันว่านะคนน่ากลัวกับผี
อ่ะถูกต้อง
คนน่ากลัวกับผีเออ
ถูกต้องขอจับมือ
เพราะว่าคนโดนหลอกมาแล้ว
อย่าไปกลัวเลยผี
ใช่
จริง
พี่มดดำโดนหลอกมาหลายร้อยล้านแล้ว
คนน่ากลัวกว่าผีถูกต้องพี่อ้วน
ถูกต้องคนมนุษย์เนี่ยนะจะบอกให้ว่า มันน่ากลัวกับผีผีจะมาทำอะไรเราอย่างดีก็มาให้เราเห็นมาให้โชคให้ลาภมาให้เราเห็นแล้วถ้าเกิดเราเป็นคนดีสักอย่างอะคนดีผีต้องคุมสิ
พี่อ้วนพี่อ้วนกำลังจะบอกว่าตั้งแต่พี่เชื่อเรื่องสิ่งพวกนี้วันดีคืนดีก็มีคนเอาที่ดินมาฝากพี่ไว้
อืม เออ
เออ
แล้วก็ยืมไปสรุปที่ดินนั้นก็ทำให้พี่รวยขึ้นมาได้
มันก็มันก็มันก็รวยร่ำรวยมาจากการที่เราเราเราทำความดีด้วยแล้วก็เลยมีสิ่งพวกนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยยึดเหนี่ยวจิตใจด้วย
เจอ พี่ อย่างเนี้ยนี่เขาพี่ชื่อเขาชื่ออะไรกัน
เขาเรียกเขาเขาเรียกพลายเงินกับพลายทองตัวนี้
เป็นเป็นสายผีเลย
เป็นผีค่ะเป็น
อุ้ย
เน้นเลยว่าเป็นผีแน่นอนไม่ใช่ลูกเทพลูกเทิบ
เป็นผี ไม่ไม่สนค่ะเป็นเพียนผีค่ะ
แล้วตอนที่ได้เขามาบอกเขาว่าไงอยากเลี้ยงผีอย่างเงี้ยเหรอ
มัน อันนี้เป็นพระพม่าเป็นพระพม่าพอเรา
เป็นพระทำให้นาง
เป็นพระพม่าแล้วพอเสร็จก็พูดคุยคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออถูกใจแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้มองเขาเป็นสิ่งที่น่ากลัวเลยนะเราก็เออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
น่ารักดีอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบทำยังไงดีอยากได้ เราก็ได้มาแล้วก็เลี้ยงมาตลอด
พี่เคยเห็นเขาเป็นแบบตัวตัวไหม
มาเป็นแบบรูปร่างมีไหมคะคุณแม่
ไม่มีไม่มีแต่ว่าจะไม่มามีมีได้ยินเสียงกระพรวนอะไรพวกนี้มีบ้าง
เสียงกระดงกระดิ่งเหมือนเด็ก
วาย
มีมีมีกระดิ่งบ้างได้ยินเสียงกระพรวน
มีเด็กวิ่งอะไรอย่างนี้เขา
มีมีคนบอกว่าข้างบ้านข้างบนบ้านเหมือนในห้องเหมือนมีแมวโดนขังแมวไว้หรือเปล่ามีเสียงกุกกักกุกกัก
เขาบอกว่าที่บ้านคุณแม่เนี่ยเหมือนบ้านเหมือนแหล่งรวมผีเลยนะเพราะว่านอกจากนี้ยังมีเสาตกน้ำมันอีกต่างหาก
ใครจะว่ายังไงก็ไม่รู้แหละคือคือผีมันมีที่อยู่ทุกที่อยู่แล้วนะ
อืม
ใช่ไหมล่ะแต่นี้ไอ้บ้านเรามันเป็นบ้านเรือนไทยไง
ดูสิ
ค่ะ
เออบ้านเสาเนี่ยเสาเสาอันเนี้ย
ยังตกน้ำมันอยู่นะตอนนี้
ยังตกน้ำมันอยู่
โอ
อันนี้คือเสาตกน้ำมันแล้วอยู่บนหัวนอนเลยไง
้
อุ้ย
เราไม่กลัวเหรอคุณแม่น้ำมันไหลๆอย่างเงี้ย
อันเนี้ยแหละเขาบอกออกมาลำเลยใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ค่ะ คือพี่เนี่ยจะจะเคยฝันเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีเทาๆอยู่ตรงระเบียงอะไรเงี้ยจะได้จะฝันเห็นอยู่สองสามครั้ง
ฮะ
เนี่ยบ้านเรือนไทย
บ้านเรือนไทยไปซื้อที่ไหนมา
อยู่ตรงลาดพร้าวนี่เองค่ะ
คุณไปซื้อมาหมดเลย
สร้างใหม่หมดเลยสร้างใหม่หมดเลย
บ้านละไม้ใหม่ไม่ใช่ไม้เก่า
ไม้ คือคือไม้เนี่ยเราก็สั่งมาจากอยุธยามันจะเก่าหรือใหม่ไม่รู้แต่ว่า
ก็เก่าสิวะ
เก่าก็เก่าไม่เป็นไรไง
อืม
มันก็คือไม้จะไปคิดอะไรมากมายแล้วนี่พอนอนนอนไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะมันมี มันมีอะไรเหมือนอะไรไปเปื้อนเหมือนยางยางมะม่วงอะไรออกมาจากต้นเสาใช่ไหมแล้วก็ไปเช็ดพอเช็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะเผลอๆสักประมาณหนึ่งเดือนอ้าวออกไปอีกแล้วเหรอ
เออ ไหลมาอีกนะ
แล้วตอนนี้ก็เลยไปคุยกับผู้รู้ผู้รู้เขาบอกเออที่เนี่ยน่าจะเป็นเสาตกน้ำมันก็เลยเอาผ้าสามสีไปผูกแล้วเอาทองไปแปะ
หลังจากนั้นก็รวยขึ้นมาอีก
แล้ว ก็ก็ดีมาตลอดชีวิตดีมาตลอดไม่เคยไม่เคยติดขัด ไม่เคยจะต้องแบบไปไปอ่าไปทำเรื่องไม่ดีไม่เคยต้องไปยืมเงินใครไปขอเงิน
พี่กำลังจะบอกว่าบางทีลูกพี่สองคนนี้ชื่ออะไรนะพายเงินพายทอง
พลายเงินพลายทอง
มีคนเอาที่ดินมาไว้กับพี่
อืม
เหมือนมายืมเงินนั่นแหละ
เหมือนมันยืมเงินมาขายฝาก
สักพักอยู่ดีๆเขาก็ทิ้งไป
อืม
ที่ดินตรงนั้นมีมูลค่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละ
เยอะค่ะที่ดินแถวๆนั้นก็น่าจะเป็นร้อยร้อย
กี่
แล้วตึกที่ได้มาแบบว่าในราคาที่แบบว่าฟลุกๆตรงแถวบ้านหนูเนี่ย
ล้านนะครับ เออ
ตรงนั้นได้
ตึกนั้นเท่าไหร่น่ะ
อันนั้นตอนนี้มีคนให้สี่สิบล้านน่ะ
ตอนแรก
ซื้อมาเท่าไหร่ดีกว่าอะ
ซื้อมาสิบสี่ล้านห้าเงี้ย เขามันก็ได้
ขายได้สี่สิบล้านน่ะ
สี่สิบล้านก็ไม่ขาย ไม่รู้จะขายทำไมอ่ะ
พี่กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้พี่ได้มาจากน้องๆ
เพราะเรารวยอยู่แล้วเนาะ
คือมัน
your friend
มันอาจจะเป็นเพราะว่า
My Family
มันอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น้องๆเหล่านี้โดนบันดาลส่วนหนึ่งนะเพราะเวลาพี่จะทำอะไรจะขออย่างนี้ไงจะขอบอกน้องเวลาพี่ไปไหนขอให้ค้าขายดีนะขอให้คนรักคนหลงคนเมตตานะอะไรอย่างเงี้ย
บุโกะจริงๆ
เขาจะขอทุกครั้ง
อืม
แล้วจะจะต้องจะต้องเอาพวงมาลัยมาไหว้กันตลอด
อืม
อย่างเงี้ย
ก็ดูสิเนี่ยปีหน้ารายการนางคนติดต่อเกือบทุกช่อง
ก็นี่ไงธรรมดาไหมล่ะ
แบ่งคิวมาหาพวกเราบ้างนะ
เออ
<laughs>
พี่อายุพี่หกสิบแล้วเนี่ย
เออ
หยุดไหมพี่
พี่ดึงนะดึงหน้าทำอะไรตลอดเวลาเลยนะ
ศัลยศัลยกรรมไหมคุณแม่
ไม่มีไม่มีไม่มีอดูก่อน
โบท็อกไหมโบท็อกไหม
ไม่มีค่ะ
นางไม่ยอมนางอยากเป็นแอนตี้
หนูก็ไม่กล้ากลัวเหมือนกัน
ไม่มี ไม่มีค่ะ
เออ
นะคะ
จริงเหรอ
สวยธรรมชาติ
ผีหรือเปล่า
คืออะไร
ผีเด็กอยู่กับตัวพี่หรือเปล่าวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ก็ดีสิ
ทำไมพี่แบบไม่รู้อ่ะ
นี่ยังอยากคุยต่อเลยเนี่ย
เอาอย่างนี้คนเราเมื่ออายุหกสิบอ่ะ ถ้าได้อย่างพี่นะหนูเคยพูดกับลูกน้องหนูทุกคนเลยว่า
เออ เออ
หกสิบฉันขอเหมือนสองคน
เออ
ใคร
ฉันขอมีคุณภาพเหมือนสองคนนี้
ใครบ้าง
เออ
หนึ่งอรนภากฤษฎี
พี่หมา
เออ
ซึ่งตกไม่ตกเทรนด์คนที่สองคนที่มีความสุขสุดๆเหมือนคุณ
มีสามีด้วยอะเนาะดูดิ
ฉันจะต้องเหมือนคุณ อ๋อก็แอปมีผัวผัวก็ไม่แต่งงานด้วยเนาะ
ก็ไม่เป็นไรไม่แต่งงานแต่ก็อยู่กับเราไม่เป็นไรเหรอ
แต่ผมก็ให้สมบัติแน่นนี่
ให้เยอะค่ะบ้านก็ให้ครับก่อนก่อนจะได้บ้านหลังนี้ก็ขอน้องน้องโดนจิตโดนใจให้สามีพ่อสามียกบ้านหลังนี้ให้นะอะไรก็
ว้ายอย่าบอกว่า
ให้
ยกยก
ล่าสุดให้โรงแรมด้วย
ยกค่ะยกค่ะยกค่ะ
ให้โรงแรมที่พัทยาใช่ไหมจริงไหม
อ่าโรงแรมที่พัทยาไม่ได้ให้แต่ว่าเขาเขาให้รายได้แต่บ้านที่ให้เลยที่อรัญที่เขตอ่าที่ที่เป็นตึกแถวอยู่ใน
เออ สระแก้ว
จังหวัดอ่าอำเภออรัญจังหวัดสระแก้วตึกกลางตลาดนี่ยกเป็นชื่อเราเลยทั้งหมด
อืม
อุ้ย
เลย
ให้ดูเห็นไหม
สลึงนึงก็ไม่เสียนะคะ
คุณจะบอกทั้งหมดทั้งมวลมาจากไสยศาสตร์
พี่เชื่อว่ามาส่วนหนึ่งมาจากทางนี้แต่แต่ว่ามันก็คงจะเราต้องเป็นคนดีด้วยนะ
คุณแม่
ถ้าเกิดอ่า
มันมันมันเข้าข่ายทำของใส่ผัวไหมอย่างเงี้ย
เออ
ก็ ก็เวลาเวลาผัวจะมาฉันก็ ทำของใส่ผัวเหมือนกันแต่ว่าทำกับข้าวให้เขากิน
อ๋อ
ทำความดีกับเขาเงี้ยพูดจาเพราะๆอะไรเงี้ยเขาก็
มีลากราคาอะไร ลนๆอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> มีแต่นี่
อ๋อโอเคไม่ต้องพูดละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวอยากคุยต่อแต่ขอพักเบรกก่อนได้ไหมพี่มดดำ เดี๋ยวให้นางอยู่ต่อให้คุณแม่อยู่ต่อ
นางหกสิบแล้วเนาะฉันไม่อยากจะเชื่อทุกคนคิดว่า
เออ
อยากจะตบปากพวกที่บอกพี่อ้วนรีเทิร์นอายุเท่าฉันเนี่ยฉันจะตบปากจริงๆ
เออ
จริงๆมีคนมาถามพี่อ้วน
คุณเป็นทีมงานหัวเราะดังขนาดนั้นน่ะ
<laughs>
เออ
นางเจ้าหกสิบฉันเพิ่งสามสิบหกเราเบรกกันก่อนค่ะ
แป๊บเดียวค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ